อ่าดูนกเอี้ยงนะครับ ตรงนี้ก็คือเข้านอนแล้วนะครับ อ่า นี่ดุกดิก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 นะครับ อ่า ดุกดิกดุกดิกในห่างจากห้องผมก็ตรงนี้ก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ หน้าต่างห้องผมนะครับ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกแล้วตรงนี้ก็คือสายไฟนะครับ อืมตรงนี้เกาะสายไฟนะครับ ข้างบ้านนะครับ โอ้นกกระยางบินไปแล้วนกกระยางนะครับ มีบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะไล่นะครับ คือผม ต้นกล้วยมันบังเยอะนะครับ นกเยอะมากมันบังนะครับ เดี๋ยวจะตัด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 ครึ่งนี้นกกระยางบินแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วมารวมตัวกันแล้วนะครับ โอ้โหมันช่างลอยเลยจริงๆนะ เคยมีวันนะครับ ที่ว่าบางวันนะครับสองสามร้อยตัว ถ้าฝนตก สมมติว่าตกช่วงบ่ายแบบเนี้ย แล้วก็ตอนเย็นนะครับหกโมงนิดๆเนี่ยประมาณหกโมงจะมารวมตัวกันเยอะมากสองสามร้อยตัวนะครับอ่ะเยอะมากนะครับอ่าพาชมนกเอี้ยงข้างบ้านนะครับ